เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสกุชชี่นะ อันนี้นะ เออ ซื้อมาจากร้านwowponyนะ แต่ว่า ให้ดูทีละอันละกันอันนี้เป็นเค้กโลนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็น ซื้อมาร้อยห้าสิบบาท พี่ฝนเขามีของแถมให้ด้วยนะ มา โลมากเลยอะ โลมากเลยอะเดี๋ยว ดู ไม่กล้อง สโลมากอะ เห็นไหม อันนี้เลือกเป็นตาเดียวนะ ไม่ได้มีสองตาแต่ว่าเดี๋ยวมาจะมารีวิวอีกครั้งนะ คือจะมีเสียงทีวีรบกวนอยู่นะ สโลมากเลยอะ โอเคก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะที่ร้าน อันมีแท็กด้วยนะ มีแท็กเป็นคาบิไม่มันมีคาบินะ มันเป็น อะไรมันคือมันมีคาบิมันมีแท็กด้วย นะ ก็ ร้านwowponyเนี่ยอยู่ที่ ห้างอเวนิวเกษตรซิตี้นวมินทร์นะ ดูพูดถูกหรือเปล่า เนี่ยเป็นร้านพี่ฝนนะ แล้วก็มีเป็น ร้านwowponyสาขาสองอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นเจ็ดหรือร้านพี่แนนนะ สโลมากเลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย